ผมมี สาม เทคนิคนะครับสำหรับผู้หญิงตัวเล็กให้ดูแพงดูดี เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและความมั่นใจให้กับการใช้ชีวิตครับส่วนตัวนะครับผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยเหมือนจะแต่งตัวได้ง่ายใช่ไหมครับแต่ความตัวเล็กนะครับเป็นการสื่อสารความเป็นเด็กเลยอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือนั้นหายไปเพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับเราจะเลือกโครงสร้างของเสื้อผ้านะครับเสริมในส่วนของรูปร่างให้เราดูมั่นคงขึ้นมันไม่ได้ช่วยให้เราแค่ดูมั่นใจขึ้นนะครับแต่ทำให้เราดูสูงขึ้นด้วย สิ่งที่ควรเลือกนะครับก็จะมีพวก blazer ที่เป็นทรงเข้ารูปแล้วผมก็ขอเพิ่มในส่วนของกางเกงเอวสูง เพื่อปรับความ smart ให้เราดูมีความสูงขึ้น หรือว่าถ้าเกิดสายที่มีความ feminine สูงๆนะครับหรือว่าไม่ได้อยากให้ภาพลักษณ์ดูแข็งมากเกินไป ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นเดรสทรง A-line หรือว่าจะเลือกเป็นพวก wrap dress ก็ได้นะครับทั้งสอง item เนี้ยจะช่วยให้ body ของเรานะครับมีช่วงเอวที่ชัดเจนมากขึ้น item ต่อมานะครับผมแนะนำให้เลือกเป็นกางเกงทรงขาตรง ขอเน้นนะครับว่าให้มีความยาวพอดีกับข้อเท้า อย่าให้ยาวจนเกินไปครับจะได้ช่วยให้เราดูสูงขึ้น แล้วก็ขายาวขึ้นด้วย ส่วนบางคนนะครับที่อยากจะสื่อสารความเป็นตัวเองอยู่ แต่ว่าอยากให้ดูเท่ขึ้นดู smart ขึ้น ก็สามารถใช้เป็นตัว mini dress ก็ได้ หรือจะเป็นพวก mini skirt นะครับที่เป็นกระโปรงนะครับที่มีความสั้นเหนือเข่าจะช่วยให้ด้านล่างดูโปร่งครับแต่ว่าอาจจะดูไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็อาจจะดูไม่เหมาะสมในบางบริบทนะครับสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือพวกเสื้อผ้า oversize เพราะว่าจะทำให้เรานะครับดูตันแล้วเลี่ยงนะครับพวกกระโปรงหรือว่าพวกกางเกงที่มีความซับซ้อนเกินไปนะครับมันจะดูมีความแฟชั่นมากกว่าความภูมิฐานนะหากต้องการ up look ให้ดูแพงขึ้นนะครับควรเน้นเสื้อผ้าที่สามารถเน้นสัดส่วนของเราให้ดูชัดเจนมากขึ้น แต่ไม่ใช่รัดรูปนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีนะครับลองเลือกพวกคอเสื้อนะครับเป็นพวกคอวีหรือคอเหลี่ยมก็ได้ จะได้เพิ่มความสง่างามแล้วก็สมดุลให้กับ body ได้ เทคนิคที่สองนะครับเลือกใช้โทนสีและก็ลายผ้าให้เหมาะกับรูปร่างครับจริงๆเวลาที่เราจะแต่งตัวภูมิฐานไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นสีเรียบๆเท่านั้นนะครับยังมีพวกลาย pattern ต่างๆนะครับที่จะช่วยให้เราดู smart ดูภูมิฐานได้มากขึ้นด้วย การที่เราเลือกลายผ้าที่ถูกต้องนะครับจะช่วยให้เราดูสูงขึ้นและก็แพงขึ้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นลายแล้วเครื่องประดับก็จะไม่ถมจนมากเกินไปนะครับสิ่งที่เราควรเลือกนะครับก็จะมีพวกสีโทน monochrome นะครับหรือจะเรียกง่ายๆว่าสีเดียวกันทั้งชุด หรือว่าจะเป็นสีที่ไล่เฉดกันก็ได้ แต่ว่าเป็นสีเดียวกัน เราจะเห็นความยาวต่อเนื่องของ body เรานะครับทำให้เราดู smart แล้วก็ดูเท่ขึ้นได้ครับและถ้าให้ดีนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้สีโทนที่มีความกลางๆ basic basic อย่างเช่นขาวเทาดำเบจน้ำตาล จะให้ความรู้สึกถึงความหรูหราแล้วก็คลาสสิกได้ครับแล้วถ้าจะให้ดีนะผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นลายทางแนวตั้งนะครับจะช่วยให้ดู pure แล้วก็สูงขึ้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของลุคก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกเสื้อเชิ้ตหรือว่าจะเป็นลายของกางเกงก็ได้เช่นกันครับและก็อย่าลืมนะครับถ้าเราแต่งตัวภูมิฐานแล้วอย่าลืมพวก accessory อย่างเช่นพวกเข็มขัดเพราะว่าสำหรับสาวๆแล้วจะได้เน้นช่วงเอวให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วขาของเราจะได้ดูยาวครับสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือสีของเสื้อผ้าที่มีความเป็นสีตัดกันมากๆนะครับอาจจะทำให้ body ของเราดูถูกตัดแบ่งเป็นท่อนๆได้ ข้อสามนะครับเลือกรองเท้าแล้วก็กระเป๋าที่ช่วยเสริมบุคลิกครับผมแนะนำว่าให้เลี่ยงพวกเป้หรือว่า tote bag ใหญ่ๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะดูลุ่มล่ามมากไปแล้วก็ดูไม่สง่างามได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ body ของเราเนี่ยจะดูมีปัญหาด้วยเพราะว่าเวลาที่เราแบกของหนักๆมากๆนะครับตัวเราจะไม่ตรงครับและไหล่ของเราจะไม่เท่ากัน นั่นแหละทำให้บางทีคอเราอาจจะเอียงหรือว่าบุคลิกภาพของเราเสียได้ สิ่งที่ควรจะเลือกนะครับก็จะเป็นรองเท้าที่มีสีเดียวกับสีผิวของเรา หรือเป็นสีเดียวกับลุคโดยรวมครับจะช่วยให้ขาของเรายาวขึ้น เพราะว่าไม่มีสีที่ตัดกับเท้า